เจริญคาสิโนนะญาติโยมธรรมาสวัสดีวันนี้เราจะมาเล่นสล็อตค่าย Simple Pay กันคลิกคำว่าคาสิโนเลยนะโยม จากนั้นคลิกคำว่าสล็อต เจอแล้ว Simple Pay ทำการโอนเงินเข้าไปเลยนะโยมตรงนี้เลย ฝากเข้าไปเลยอยากเล่นเท่าไหร่ก็ฝากเข้าไปเลยนะเจ้า เล่นทันทีเลย เอ้ยมาแล้วนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะไม่ใหม่ไม่เก่าไม่เก่าไม่ใหม่นี่ ปรับ bet ไปเลย สิบแปดบาทแล้วเราก็ auto ไปเลย ยาวๆไปเลยห้าสิบรอบ อิลาดินอิตาลดูอุตรดิตถ์เอ้ยไม่เกี่ยวกันอิลาดินดูใบโหนั่ง นั่งผมเฮ้ย สาวน้อยในกระตะเกียงแก้วเอ้ย mega win แล้วโหย mega big win ไว้ เกมนี้อยู่ค่าย Simple Pay เลยนะโยมหากใครสนใจก็ add มาคุยกันเลยนะโยมที่ แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ นะโยมใครที่ add มาอาตมาให้สิทธิพิเศษมากมายเลย add มาเลยนะจ๊ะเนี่ยเกมนี้โอ้โหพันสองสิบสองไม่กี่ bet เท่านั้นเองสุดยอดไปเลย สาวน้อยหนุ่มน้อยในตะเกียงแก้วฝากไว้ด้วยนะโยมสำหรับวันนี้เจริญคาสิโน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามมาด้วยนะโยมกด subscribe ก็ดีนะ เจริญคาสิโน